นั่นไงท่านผู้ชม พระเจ้าช่วย นี่ไง ขอบคุณพระเจ้ามากเลย พระเจ้า นี่ ให้หลายโพด สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมบักแปรก มื้อนี้ผมจะทำการสอนวิธีเอาตัวรอดในป่าแห่งนี้ นี่คือป่าหิมพานต์ และมื้อนี้ผมจะสอนวิธีเอาตัวรอดในป่า เราต้องทำยังไง ถ้าคนธรรมดาจะออกจากป่าที่นี่ไม่ได้ เรามาดูกันเลย ก่อนอื่น เราต้องหาแหล่งน้ำ ถ้าได้กินน้ำแล้ว เราจะแข็งแรง ไปหาแหล่งน้ำกันเลย ไป เราต้องหาแหล่งน้ำ หาเท่าไรก็หาไม่เจอ โอ้ย ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย เรายังไม่เจอน้ำ ผมได้ยินกลิ่นน้ำแล้วทุกคน
โอ้ สาวน้อย
น้ำต้องมาจากที่นี่แน่ๆ เจอแล้วท่านผู้ชม เจอแล้ว เจอน้ำแล้ว
โอ้ สาวน้อย
นี่ไง น้ำ ผมเจอน้ำแล้วทุกคน ผมรอดแล้ว หลังจากผมได้กินน้ำแล้ว ผมต้องหาอาหารมากิน เพื่อเอาชีวิตรอดในป่าแห่งนี้ ไปหาของกินกันเลย คือตอนนี้ผมหิวมากเลย ผมต้องหาแนวกิน ถ้าผมไม่เจอแนวกิน ผมจะตายแน่ๆ ผมหิวมากเลย ตอนนี้ผมยังหาของกินไม่เจอเลย ผมหิวมาก ผมต้องทำยังไง ผมต้องอาศัยพระเจ้า พระเจ้าได้โปรดให้ของกินให้ผมหน่อย ได้โปรด นั่นไงท่านผู้ชม เจ้าชน
โอ้ สาวน้อย
นี่ไง ขอบคุณพระเจ้ามากเลย นี่คือติ๊บ พระเจ้า นี่ไฮไลท์โพดนี่ ไปเบิ่งท่านผู้ชม นี่พระเจ้าให้น้อยเดียว นี่ ท่านผู้ชม ทำไมไม่ให้เลยผมกินไม่อิ่ม แต่ก็ต้องขอบคุณ โอ้ พระเจ้าคิดที ไป หลังจากเขาได้ข่าวแล้ว เราต้องหาแจวหรือว่าสัตว์สาวสิ่งต่างๆ ไปหาของกินกันเลย ที่นี่คือป่าหิมพานต์ นี่ทุกคนคิดว่าติบเขา อันนี้ไม่ใช่ติบเขานะครับ ติบเขาแล้วครับ โอเค ผมต้องหาแนวกินกับเขา นั่นไงท่านผู้ชม ดู นี่ไง นี่คืออะไร ดูใกล้ๆ
โอ้ สาวน้อย มันต้อง
น่าจะเป็น ต้มไก่ เราไปเบิ่งกันเลย มันคืออะไร ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลยครับ ยังไม่ทันได้ทานข้าวเลย นี่คือแจวครับท่านผู้ชม ไปกินข้าวนำกันเลยคนไป นี่เป็นเวลา 80 โมงนะครับ ผมจะทำการกินข้าว เท่าที่พระเจ้าให้มา พระเจ้าให้มานี่ โอเค ผมต้องเปิด ติบเขา นี่คือแจว ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแจวของผู้ใด ผมต้องเอาไปกิน เพื่อเอา ตัวรอดในป่านั่นเอง ปกติผมไม่ได้กินแบบนี้ครับทุกคน นี่ มาใกล้ๆ นี่ไง แซ่บ อร่อยมากเลยทุกคน หลังจากผมกินน้ำกินข้าวแล้ว ผมจะหาทางกลับบ้าน นี่คือวิธีเอาตัวรอดในป่า หิมพานต์ นี่ ให้ผู้ชมดู นี่คือป่าหิมพานต์ นี่ ตั้งอยู่ประเทศอาหัง สำหรับตอนนี้ผมก็กินข้าวแล้ว หลังจากผมกินข้าวแล้ว ผมจะกลับบ้าน กลับบ้านหาลูกหาเมีย ไม่มีดอกลูกเมีย นี่คือวิธีเอาตัวรอดในป่า ถ้าท่านผู้ชมอยากเอาตัวรอดในป่า ต้องมีน้ำ มีข้าว แล้วก็มีแจ่ว มีแค่นี้ก็เอาตัวรอดในป่าได้แล้ว บ่ต้องอิหยังมากมาย ไป ກັບບ້ານນຳກັນເລີຍ. แล้วเราจะกลับไปทางไหนอ่ะ ໂອເຄທຸກຄົນ ສຳລັບການເອົາຕົວລອດຂອງແປັຣກໃນມື້ນີ້ ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຖ້າມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ແລ້ວມື້ໜ້າແປັຣກຈະອັດຄລິບຕະຫຼົກໃໝ່ໆອີກໄດ້. ໂອເຄທຸກຄົນ ບໍ່ມີຫຍັງມາກມາຍ. ໂອເຄ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. <laughs> ໂອເຄ ບາຍບາຍທຸກຄົນ.